สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดปารังนะครับ ตัวนี้เป็นงานปารังสิบนิ้วครึ่งนะครับ ใบกว้างสุด สองจุดสี่ นะครับ สันอยู่ที่หกมิลนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงยาวหกนิ้วนะครับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะครับ สนใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน อบกึ่งไฟสองชั่วโมงครึ่งนะครับ